ครับ สวัสดีผู้รับชมและผู้ติดตามช่องบ่าวกุ๋ย Lifestyle channel นะครับผม มื้อนี้ก็มาเฮ็ดงาน เพิ่นก็มาส่งของนะครับ ลาซาด้าครับ มาเบิ่งกันว่าเฮาสั่งของน่ะ มันจะตรงที่เฮาสั่งไปบ่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นส่งหยังมานะครับ เฮาสั่งสายลีด 12 ถัก 12 นะครับ กล่องนี้บ่รู้ว่าจะเป็นหยังครับ มาลุ้นกันเรื่องว่ามันจะใช่บ่ สั่งมาสองอย่างเลยครับมื้อนี้ บ่ได้ไปโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาล ลุ้นกันเบิ่งครับ สองอย่างนี้จะตรงที่เฮาสั่งบ่นะครับ เปิดกันเลยครับ เปิดสดๆ เลยครับผม นี่ครับ สั่งของมา 2 วันครับ มาฮอดเลยครับ อันนี้สายถัก สาย PE 12 ครับผม โอ้ PE 12 ตัวนี้แจ๋วครับ ตรงครับ ตรงครับ PE 12 ครับ ถัก 12 แล้วก็เบอร์ 100 เมตร PE ใช่ปะ คือเห็นเบอร์วะ เอ้า ใช่ปะ PE 4 ครับ PE 4 ครับ ตรงกับที่เขาสั่งไปนะครับพี่น้อง หนึ่งอย่างนะครับ ผ่านครับผม นี่ใส่ ผมใส่มาแล้วรอบที่สองนะครับ แจ๋วอยู่ครับ ประมาณรวมค่าส่งแล้ว 200 กว่าบาทนะครับ ใส่ตัวนี้ของ รู้สึกว่าเพิ่นตีกาไทยแลนด์ บ่รู้ว่าเพิ่นผลิตอยู่ประเทศไทยบ่นะครับ ใช้ดีอยู่ครับผม บ่ได้อวย เบิ่งชิ้นที่สองเฮานะครับผม คืออุปกรณ์มีสายแล้วก็ต้องมีโตมันนะครับ ผมสั่งอันรอกอะหยดน้ำไปนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 900 กว่าบาทนะครับ อยู่นี่จะใส่ จะแม่นบ่นะครับ มาขีดเลยครับ สั่งมา เบิ่งวัสดุครับ โอ้ แพ็คอย่างดีนะครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ แพ็คกันกระแทกอย่างสวยงามครับผม มีฟองโฟมนะครับ มีอัดลมนะครับ ตกบ่มีปัญหาครับ เบิ่งแล้วตรงอยู่นะครับ แต่ว่าสิตรงที่เขาสั่งบ่นะครับ นี่ครับ โอ้ สวยเลยครับ กันกระแทกอย่างดีนะครับ นี่ครับ ยี่ห้อเพิ่นครับ 900 กว่าบาท ของยี่ห้ออันหยังน่ะ แต่ว่ามาใส่กันเบิ่งครับ ฮะ เอ้า บ่แม่นหยดน้ำครับพี่น้อง แต่เป็นสปินนิ่งครับ โอ้ เบอร์ 3000 โอ้ ตาย นึกว่าหยดน้ำครับพี่น้อง ผมสั่งหยดน้ำมาบ่ฮอด แต่ว่าผมนึกว่าหยดน้ำครับ โอ้ สวยครับ อลังการครับ โอ้โห นี่ครับ ตรงเลยครับ สวยครับ เบอร์ 3000 นะครับ โอ้ ตรงเป้าเลยครับ ตรงแจ๋วเลยครับ ในกล่องนี่เพิ่นก็สิมีให้สติกเกอร์นะครับ โอ้ ของแท้ครับผม แจ๋วครับ สั่งได้จริงครับ ก็ใบยังรับประกันนี่ครับ กับใบในการตัวรอกนะครับ นี่ครับ แจ๋วเลยครับ เบิ่งว่าจะไปตกแล้ว จะตอบโจทย์บ่นะครับ ตัวนี้รอกตัวนี้900 จักบาทนี่ครับ ก็จำบ่ได้ราคา แต่ว่ารวมสองอย่างสาย PE นี่ลงมาสองอย่างเนี่ยจ่ายพร้อมกันนะครับ ก็อยู่ที่ 1,208 บาทนะครับผม ครับผม จะมีลูกปืน ผมเห็นว่าลูกปืนเพิ่นหลายตลับดีนะครับ โอ้ เป็นตาดีอยู่เลยครับผม 900 นะครับ อัดปลาดูครับผมพี่น้อง บ่ได้ลองช่วงนี้บ่ได้หยุดเลยครับ บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปครับผมพี่น้อง ได้เฮ็ดรีวิวนี่แหละครับผม นี่ครับ กาของแท้ครับผม ถือว่าได้ตรงตามที่สั่งอยู่นะครับพี่น้อง เบอร์ผมสั่งเบอร์ 3000 ตรงเลยครับ ถือว่าโอเคครับ ก็เบอร์ 3000 ครับพี่น้อง ผมนึกว่าของหยดน้ำ หยดน้ำก็สั่งยี่ห้อนี้เหมือนกันนะครับผม บ่ฮู้ว่าตอนนั้นสิมาฮอดตอนใดนะครับ มื้อใดนะครับ โอ้ ลื่นดีมากครับผม ลื่นดีครับผม มือจับก็เป็นยางแข็งๆ นะครับ โอ้ มาฟังเสียงเพิ่น มีเสียงดังบ่ เสียงก็บ่แฮงปานใดนะครับ เอาไปตกเหยื่อปลอมพอดีครับ เบอร์ 3000 ครับผม สวยเลยครับ บ่รู้ว่าทางในเป็นแนวใด เฮาก็ไขเบิ่งก็ได้ครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าสิลูกปืนเท่าใดน้อ เห็นบ่ลูกปืนเนาะ จากสวย สวยงามครับ สวยงามดี โอ้ ถูกใจครับ ถูกใจ รอกบ่ถึงพันครับผม อุปกรณ์เฮาต้องไปตกปลาครับ เอาคือบอกนี่ ผ้าเบรกครับ เพิ่นก็มีกัน ใช่ล่ะ ยางกันน้ำครับผม อยู่ฝาเบรกครับผม โอ้ เดี๋ยวเด้อครับ นี่ครับ ยางกันน้ำ กันซีลกันน้ำอย่างดีนะครับผม โอ้ แจ๋วเลยครับ โอ้โห นี่ก็ตัวเสียงที่เพิ่นรีวิวไว้ก็โอเคนะครับ รอกเพิ่นสิลูกปืนบวก นี่นะครับ เห็นบ่เนาะพี่น้อง ลูกปืนอยู่ที่ ตามสเปคเพิ่นก็สิเป็นประมาณลูกปืน 7 ลูก 7 บวก 1 นะครับผม โอ้ บ่ธรรมดา 7 บวก 1 ครับ โอ้ ลื่นดีแฮงครับผม นิ่ม แจ๋วครับผม แจ๋ว สวยงามตามท้องเรื่องครับ ข้างในสิเป็นประมาณนี้นะครับ ไปมีซีลกันน้ำ โอ้ กันน้ำนี่เลยครับตัวนี้ แจ๋วเลยครับ ผ้าเบรกนี่ก็อัดได้จักโล แต่ว่าแกนใหญ่แฮงครับ แกนตัวนี้นะครับ โอ้ สวยเลยครับ โอ้ สุดยอดครับ มาเบิ่งกันว่ายามเฮาไปอัดปลาแล้ว จะตอบโจทย์เฮาบ่ มีซีลกันน้ำด้วยนะครับผม บ่ต้องห่วงครับผม สรุปแล้วถือว่าเฮาสั่งของมานี่ของลาซาด้า แล้วก็บริษัทเพิ่นนี่ก็ให้ตรงตามต้อง บ่ผิดหวังครับ ก็ขอบคุณในที่สั่งของแล้วก็บ่ผิดบ่ตั๋วกันนะครับ คลิปนี้ผู้ใดเข้าเบิ่งเข้ารับชมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ สั่งของมารีวิวของครับ บ่ได้เป็นสปอนเซอร์ผู้ใดครับ แต่ว่ามาสั่งของใช้เองครับ มาเบิ่ง หนักดีครับ น้ำหนักได้ครับ แปลว่ารอกนี่แจ๋วเลยครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่รับชม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับเด้อ สวัสดีครับ